สวัสดีค่ะ jk พามาชมกับ Nissan Almera นะคะ รถสวยๆค่ะ รถบ้านนะคะ 1.2 เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ รถยนต์ปี 2011 ค่ะ แต่แจ้งจดทะเบียนในปี 2012 ขับดีประหยัดกว้างขวางนะคะ รูปโฉมก็สวยงามค่ะ ราคาเงินสด 137,000 บาทนะคะ เครื่องดีน้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ความร้อนปกติค่ะ ประหยัดด้วยนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ที่น่าใช้มากเลยค่ะทุกท่าน รองรับ E20 นะคะ เติมได้ค่ะ 9195 E20 นะคะ เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆ เปลี่ยนครบๆ ไม่ต้องรอรอบค่ะ รุ่น ES แอร์ออโต้ พวงมาลัย Power นะคะ มี Airbag ระบบเบรกเป็น ABS ค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับข้างพับไฟฟ้าได้นะคะ ภายในกว้างขวางช่วงล่างดีค่ะ ไม่ดังนะคะ เจ้าของดูแลไว้อย่างดีเก็บงานมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้เลยค่ะ บอดี้รถก็สวยๆ เดิมๆ ไม่มีรอยชนหนัก สีสันรอบคันสวยเงางามนะคะ ทุกท่านรถพร้อมใช้เลยนะคะ 137,000 บาท ภาษีพรบปี 66 ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหาไว้ใช้งานกันนะคะ สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ค่ะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดี แอดมินเพียงพามาแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถไม่ใช่ผู้ขายสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ